สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เปิดเข้ามาดูนี่คือรายการทำนายดวงดูดวงฟุตบอลไทยนะครับและนัดที่สองนะครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโอมานนะครับ ดูสิว่าดวงของ แต่ละทีมเป็นยังไงบ้างนะครับ พลังงานของแต่ละทีม เริ่มจากทีมชาติโอมานก่อนนะครับ ทีมชาติโอมานจับก่อนเลย เพราะว่าตาม ตามที่ลงข่าวไปแล้วนะครับโอมานก่อน ทีมชาติโอมานจับเป็นคนแรกนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ อ่าในทีมชาติโอมานนะครับ ต่อไปทีมชาติไทยนะครับต่อไปทีมชาติไทย ทีมชาติไทยใบที่หนึ่งทีมชาติไทยใบที่สอง ทีมชาติไทยใบที่สาม ทีมชาติไทยใบที่สี่ หนึ่งสองสามสี่เอาแล้วนะครับทีมชาติไทยใบที่สี่เรียบร้อย ต่อไปเก็บไพ่ อันนี้ทีมชาติไทยไปทั้งหมด ทีมชาติโอมานมาทั้งนี้ เอาละเริ่มจากโอโอมานก่อนนะครับ โอมานได้ไพ่อะไร ได้ไพ่ The Love โอ้โหรักกันมากทีมนี้รักกันดีนะครับอือแต่ว่าอยู่ระหว่างเลือก เลือกอะไรเอ่ยโอ้โหได้ไพ่ The World แล้ว ทีมชาติโอมานนี่ แข็งใช่เล่นนะเนี่ย ไพ่ The World ด้วย ไพ่ชัยชนะ แข็งปกโอ้โหแต่ไพ่อัศวินต่างหากห้าสิบห้าสิบ อาจจะออกดีก็ได้ไม่ดีก็ได้แต่มีไพ่ The World หนุนนะสวยซะด้วยสิ โอมานนี่แข็งปกเลยดูดูผลงานสรุป ได้ไพ่ The Hermit โอ้โห เออ ไพ่ปรมประครู ไพ่อาจารย์โอ้โหโอมานนี่แข็งปกเลย ต่อไปดูทีมชาติไทยสิ ทีมชาติไทยได้ไพ่ The Star มีหวังอยู่มีหวังอยู่ The Star มีหวังมีความฝันมีความความมุ่งมั่น ได้ไพ่ The Fool เป็นบอลอิสระ รับทุกอย่าง กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง ได้ไพ่พระ เล่นบอลแบบสุภาพ สุภาพใจดี The Magician ได้ไพ่ Magician ได้ใช้ความรู้ความสามารถ ใช้พลังพิเศษ เรียนรู้สิ่งต่างๆ The Magician กับ ไพ่ทั้งธาตุทีมชาติโอมาน ไพ่มีแตกต่างกันว่า โอกาสเสมอก็มี มีโอกาสแพ้ไหม อืมดูกันมีไพ่หนุน พวกสองทีมนี้สูสีกันมากไม่ยอมกันเหมือนกัน ถ้านี่ยืนยืนนำทีมชาติไทยก็จะตีตามตีเสมอ สรุปนัดนี้ อืม เอ๊ะ แต่ไม่ออกแพ้ไม่ออกแพ้ก็เสมอเสมอก็ชนะเอ๊ะก็ไม่ได้สิ จะฟันทีมใครจะเนี่ย จะถามถามว่าจะเลือกเลือกทีมของไหน ก็เลือกทีมชาติไทยละ แต่เปอร์เซ็นต์ถ้าชนะก็ชนะไหม ถ้าชนะ ถ้าชนะโอมาน ถ้าชนะโอมานพยายามต้องอย่าให้เขาจับกลุ่มอ่ะ อย่าเขาจับกลุ่มกันได้อ่ะ ก็ถึงจะชนะ ทีมชาติไทยต้องพยายาม ให้เขาเล่นเล่นแบบเดี่ยวๆพยายามดึงออกมา ใช้เดี่ยว อย่าให้เขาจับกลุ่มกันเล่นแบบจับกลุ่มก็ได้ ถึงทีมชาติไทยถึงจะมีโอกาสชนะมีโอกาสชนะ ถ้าไม่ชนะก็เสมอได้เหมือนกัน อืม โอเคครับ ทีมชาติไทยสู้ๆนะครับอืม แต่ก็แข็งเหมือนกันนะโอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ